ถามว่าวันนี้ตอนที่จะต้องพาไปทำแผนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเจ้าตัวเงียบไม่ตอบคำถามใดๆแต่ที่น่าสนใจก็คือวันนี้ตอนที่สอบปากคำเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีรายงานข่าวทอยอ้างว่าภาพหลักฐานที่ช่องแปดเนี่ยได้มีการนำออกอากาศเมื่อวานนี้ที่เราไปเจอว่าเส้นถนนแจ้งวัฒนะทอยกำลังทุบตีน้องอยู่เนี่ยมันอ้างว่าน้องเนี่ยตีมันก่อนแล้วมาบอกว่าตอนน้องลงรถเนี่ยน้องเนี่ยเอาอิฐปาใส่มันนะครับปรากฏว่าคำพูดที่ทอยพูดวันนี้ช่องแปดเนี่ยเมื่อวานตอนเราออกอากาศน้องแนนสิกิตรีนะครับนักข่าวช่องแปดเป็นคนได้หลักฐานชิ้นนี้มาแล้วเราส่งให้กับตำรวจว่าทอยเป็นคนลงมือทำร้ายปรากฏว่าทอยก็ยังโกหกอีกว่าฝ่ายหญิงคือนุ่นเอาอิฐปามันจนทำให้มันขาดสติกลับมาตรงนี้ฮะกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ผมขออนุญาตเปิดตัวเต็มนะฮะแล้วท่านจะได้เห็นนาทีต่อนาทีว่าไอ้นี่โกหกซ้ำซากคุณผู้ชมครับเราดูวงจรปิดตัวที่หนึ่งเลยอันนี้คือฉบับเต็มที่จะเห็นรายละเอียดทุกช็อตใครทำร้ายใครกันแน่เมื่อทอยมันโกหกคุณผู้ชมครับนี่คือรถตอนที่ทอยเนี่ยมาถึงนะฮะแล้วเราจะเห็นว่าจังหวะนี้เนี่ยมันอ้างว่ามันทะเลาะกันในรถเพราะมันบอกว่าน้องนุ่นพูดถึงเรื่องแฟนเก่าเราเปิดภาพนี้จะเห็นว่าวินาทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดีๆเราจะเห็นขาเหมือนกับน้องผู้หญิงเนี่ยลงมาจากรถคุณผู้ชมครับและหลังจากนั้นเนี่ยในภาพช็อตที่หนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไกลเนี่ยนะฮะนี่ฮะตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนลงมาแล้วเหมือนของอะไรสักอย่างหนึ่งตกลงกับพื้นแต่อันนี้เรามองไม่ชัดเปิดตัวที่สองถัดมาเลยก็ได้นะครับในตัวที่สองเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะนี่ฮะเหมือนกับของร่วง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยเหมือนจะหยิบอะไรซึ่งภาพนี้ถูกตีความได้อีกอย่างหนึ่งจากตำรวจว่าน้องอาจจะหนีแล้วมันดึงกลับขึ้นรถหรือไม่สังเกตไหมฮะเหมือนตัวกับแขนน้องหลุดออกมา
อืม
แล้วก็เหมือนกับโดนกระตุกกลับขึ้นไปอีกนี่ฮะนี่ตัวที่สองใช่ไหมฮะนี่ฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับถามว่าแล้วความเป็นจริงภาพแบบ UNCUT เลยเนี่ยเห็นไหมฮะเหมือนน้องกำลังจะหยิบอะไรและสักพักหนึ่งโดนกระตุกกลับขึ้นไปถัดมาครับผู้ชมฮะคือวินาทีที่จะจับโกหกไอ้ทอยก่อนจะไปทำแผนเปิดตัวสามครับน้องจะลงมาจากรถแล้วเหมือนน้องล้มแล้ว
อืม
ซึ่งไม่แน่ใจว่าน้องเองเนี่ยโดนต่อยในรถหรือไม่เห็นไหมฮะแล้วน้องเหมือนเดินหนีแล้วนี่คือนาทีตอนเดินประกบแล้วนะฮะแล้วคุณผู้ชมมันจิกหัวน้องเลยตั้งแต่น้องลงมาจากรถแล้วผมจะหยุดภาพบางภาพเอาไว้คุณผู้ชมคงเดาออกแหละอันนี้คือทำร้ายมันจะมีจังหวะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวสามตัวสี่เนี่ยคือมันรุมทำร้ายน้องก็คือเตะเหยียบหน้าแล้วก็ชกที่มันบีบหัวใจคือตัวถัดมาฮะ
อืม
ปรากฏว่าระหว่างที่น้องล่วงมันนั่งดูอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กมากคุณผู้ชมฮะไม่มีปัญญาจะสู้มันหรอกแล้วเข้าใจว่าตอนเปิดรถหนีเนี่ยมันน้องน่าจะหนีมันเลยกระชากแล้วพอมันลงมาปุ๊บมันก็เลยเตะเห็นไหมฮะแล้วมันก็ตบหน้าน้อง
ค่ะ
ตบอยู่อย่างเงี้ย แต่ภาพที่กำลังจะบอกว่าเองโกหกซ้ำซากเองบอกผู้หญิงปาหินใส่เองแล้วเองแค้นก็เลยต้องเอาหินทุบหัวเขา คุณผู้ชมดูภาพนาทีนี้นะฮะตัวใหม่ที่เราได้มาเปิดเลยครับ นี่คือนาทีมันโกหกนะฮะมันหยิบหินเองนะฮะ แล้วทุบหัวน้องทันที
อืม
เมื่อวานท่านจะเห็นว่ามันลากไปแล้วทุบวันนี้เราได้ตัวเต็มมามันทุบตั้งแต่จอดรถ คุณผู้ชมดูความแหมจะหลุดเหี้ยมเกือบจะหลุดมอม้า นี่ฮะ ขอกลับไปเมื่อกี้มันอ้างกับตำรวจว่าน้องผู้หญิงหยิบอิฐปาใส่มันมาเลยฟิวขาด
อืม
เราไปเปิดหลักฐานแล้วขยายเฟรมทุกช็อตนะฮะมันตั้งหากที่เตะน้องสลบแล้วมันหยิบอิฐฮะ แล้วทุบที่หัวน้องตรงจุดจอดรถประมาณสามครั้ง คุณผู้ชมฮะน้องเนี่ยเข้าใจว่าแผลน่าจะแตกแล้วแหละ แล้วเสียเลือด หลังจากนั้นน้องพยายามตั้งสติพอโดนทุบหัวเสร็จ ถัดมาน้องจะวิ่งหนีแล้วนะฮะ ซึ่งจังหวะที่น้องวิ่งหนีเนี่ยก็จะวิ่งแบบโซซัสโซเซ ตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ ภาพน้องวิ่งหนีฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตัวนายศิริชัยเนี่ย พยายามจะเดินตาม
ค่ะ
เห็นใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น ที่มันอ้างว่าน้องปาอิฐไม่มีจังหวะไหนที่น้องปาอิฐนะฮะเพราะน้องหมดแรงแล้วแล้วล้ม และตัวถัดมามันอีกนั่นแหละฮะที่เป็นฝ่ายเตะแล้วหยิบอิฐตรงถนนทุบหัวซ้ำ คุณผู้ชมครับ
อืม
ทอยจะโกหกอีกกี่ชาติ ทอยไม่พูดความจริงแม้กระทั่งวันนี้ทอยทำแผน
ค่ะ
มันอ้างกับตำรวจว่าน้องหยิบอิฐปามันแล้วมันเกิดบันดาลโทสะ ปรากฏว่าวันนี้เราเปิดตัวเต็มให้ดู เองโกหกทุกคำฮะ นี่ หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะ ถ้าไล่ตัวแบบฉบับเต็มเลยมันจะเดินย้อนกลับไปที่รถหลังจากมันทุบน้องเป็นรอบสองแล้วนะ
ค่ะ
มันย้อนกลับไปเพื่อไปอุ้มลูก
อืม
แล้วมันก็เอาลูกเนี่ยวัยสองขวบใช่ไหมมาที่ตรงบริเวณร่างของแม่ ก็คือน้องนุ่นนอนอยู่ แล้วหลังจากนั้น มันก็ทุบน้องด้วยก้อนอิฐเป็นรอบที่สามอีกฮะ คำตอบที่บอกว่าฝ่ายหญิงปาอิฐใส่เลยโมโหไม่มีภาพนี้เลย มีแต่เองทุบเขาสามรอบทุบต่อหน้าลูก และก่อนน้องจะตายนาทีตัวช็อตสุดท้ายช็อตสิบสอง มันก็พยายามจิกหัวน้องแล้วลากกลับไปที่รถแล้วก็ขึ้นรถ นี่ฮะ เราดูภาพนี้อย่างละเอียดแล้วเปิดช็อตต่อช็อต น้องไม่ได้ทำร้ายมันเลยครับ
ค่ะ
มันต่างหากที่ทำร้ายผู้หญิง ทุกวินาที คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเราจับภาพเนี่ยวันนี้ผมต้องย่อเวลาลงนะฮะเรานั่งดูภาพอย่างละเอียดหลังจากน้องแนนสิกฤตีเป็นคนได้หลักฐานชิ้นนี้มา คุณผู้ชมรู้ป่าวว่ามันนั่งทุบน้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเตะแล้วมันก็ตบ สามสิบนาทีนะฮะ ท่านลองเป็นตัวท่านไม่ต้องเป็นผู้หญิงท่านเป็นผู้ชายลองโดนตบแล้วลองเอาหินมาทุบหัวตัวเองประมาณสิบห้าครั้ง ท่านไหวไหม มันโกหก นี่ฮะ คุณผู้ชมครับและวันนี้แน่นอนที่สุด ปรากฏว่าคำรับสารภาพกลับมาตรงนี้ฮะ มันบอกกับตำรวจว่ามันพาน้องไปที่บ้านแล้วหลังจากนั้นมันบอกน้องไม่ตายมันจึงเอาอิฐทุบน้องซ้ำ ผมอยากจะให้เปิดภาพตอนที่พอถอลงไปที่บ้านแล้วไปเจอก้อนหินนะฮะทีมงานเปิดภาพถัดมาเลยฮะพอถอไปเก็บก้อนหินสองจุดตรงบริเวณใกล้กับโรงจอดรถแล้วก็ใกล้กับครัวซึ่งนี่ฮะ ปรากฏว่าไอ้ก้อนหินสองก้อนเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันยังมีรอยเลือดติดอยู่
อืม
ซึ่งมันจะสอดรับกันเลยว่ามันเอาตัวหนอนที่ถนนเนี่ยแจ้งวัฒนะทุบแล้วทิ้งตรงนั้นพอมันกลับบ้านคุณผู้ชมฮะมันลงมือฆ่าน้องก็คือทุบน้องซ้ำที่โรงรถ และหลังจากนั้นมันลากเข้าไปในห้องนอนถ้าเป็นไปได้ทีมงานต้องเปิดภาพนิ่งด้วยฮะตอนที่มันชี้ในห้องนอนเอามาประกอบกันด้วยครับ เปิดภาพนิ่งขึ้นมาคู่ครับ นี่คือตอนเก็บอิฐเลยฮะ
ค่ะ
ภาพต้องเป็นภาพในห้องนอนของมันนะฮะที่มันชี้ตรงโรงรถนั้นนี่ฮะมันบอกว่าพอทุบเสร็จจากโรงรถมันพาน้องเข้าห้องแล้วมันไปทุบซ้ำที่ห้องนอน ตำรวจไปเจอเศษอิฐจริงๆนะฮะที่มันใช้ทุบนะฮะ แล้วตำรวจก็เก็บหลักฐานไว้ทั้งหมด คุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ที่เราเปิดหลักฐานชิ้นนี้สำคัญขึ้นมาเนี่ยเป็นการมัดตัวจนสุดท้ายตำรวจต้องถามมันที่บ้าน มึงฆ่าใช่ป่ะ มึงเอาศพเขาไว้ไว้ไหนเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างที่เรากำลังออกอากาศ คือต้องบอกกันว่าเอาจริงเราก็ต้องให้เครดิตตำรวจด้วยเพราะตำรวจเองเขาก็รออยู่ว่าเฮ้ยช่องแปดจะเปิดอะไรเพราะตำรวจเองตำรวจเนี่ยล็อกมันไว้ที่บ้านปรากฏว่ามีอีกจุดหนึ่งคือปราจีนบุรีแจ้งว่าเจอศพ ตำรวจก็นั่งดูช่องแปดอยู่คุณผู้ชมดูภาพนะฮะหลังจากนั้นนี่ฮะ พอตำรวจเห็นภาพว่าเราออกอากาศเสร็จปั๊บคุณผู้ชมฮะ ตำรวจก็เลยต้องเค้นมันที่บ้านมึงบอกได้หรือยัง มึงเอาศพไว้ไหน จนสุดท้ายมันก็เลยยอมรับว่าศพที่ไปเจอกันที่ปราจีนบุรีคือศพน้องนุ่น เพราะตอนแรกมันไม่เชื่อจนกระทั่งเราออกอากาศเสร็จตำรวจก็เลยบอกเฮ้ยเขาออกอากาศแล้วเนี่ยยังไงก็คือภาพมึงอ่ะ นี่ฮะ ชุดสืบทั้งหมดก็เลยต้องประสานแล้วบอกดูซะ มึงทำร้ายเขา มึงทุบหัวเขา อ้าวมึงพูดสิอยู่ไหน เห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เลยส่งหลักฐานตัวนี้ไปย้ำกับตำรวจว่ามันโกหกครับพี่ นี่ฮะ สุดท้ายตำรวจเขาดูข่าวอยู่เขาก็เลยบอกว่าภาพออกอากาศทั้งหมดแล้วดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้สิ่งหนึ่งที่เรากำลังจะบอกคุณผู้ชมเลยก็คือว่า คนที่ได้หลักฐานชิ้นสำคัญตัวนี้มาเนี่ยนะครับก็คือทางด้านผู้สื่อข่าวของเราน้องแนนสิกฤตรี
ค่ะ